ครับ ผมเพชรพูนทองครับ เมื่อวาน หลังจากเมื่อวานครับวางเกียร์ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับมาดูความเรียบร้อยครับ โอ้โหอันตรายครับเมื่อวานเกือบนิ้วขาดนะครับ นี่ครับมาดูก่อนเดี๋ยวมาดู ผลงานเมื่อวานครับ นิ้วเกือบขาดครับ นี่ครับลูกหมูนี่อันตรายมากครับโอ้โห หลุดมือครับ กระเด็นมาใส่มือผมนี่ครับ เลย หยุดพักหนึ่งครับว่าจะประกอบ ว่าจะกอบเกียร์ฝากครับเลยโอ้ ไว้ก่อนครับนี่เหลือแค่เกียร์ฝากดำนะครับ โอ้โหลูกหมูนี่ หินเจียนะครับลูกหมูหินเจียนี่แหละ อันตรายมากครับ นี่ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับเมื่อวาน ก็เก็บพวก ลูกหมากเกียร์นี่ครับ พร้อมขับได้แล้ว แล้วก็แปลงปั๊มคลัตช์เมื่อวาน แล้วก็เนี่ยมาดูฝั่งโน้นครับ มันใส่ไม่ได้เปาะๆเลยนะมันต้องแปลงครับพวกนี้ แปลงนิดแปลงหน่อยครับ ก็จะแปลงขาเกียร์ฝากนี่เมื่อวาน แปลงเนี่ยแหละครับ ก็เรียบร้อยครับเหลือแต่ใส่น้ำมันเกียร์ ใส่น้ำมันเกียร์แล้วก็จะลองดูว่าใช้ได้ไหม นี่ก็ แต่ก่อนนะตรงนี้ เรียกนะ power shift จะเป็น power shift นะ แล้วเราเอามาแปลงเป็นลูกหมาก แต่ก่อนคันนี้มันเป็น5เกียร์เนาะ ลูกหมากมันจะไม่เหมือนกันเราก็ต้องตัดตรงนี้แปลงครับ นี่ครับ แต่ก่อนมันมานี่นะมาตรง แล้วก็ มี power shift เรียกอะไรคือลมที่ช่วยดันเกียร์ให้มันเบา เขาว่างั้น แล้วก็อะไรที่เราเปลี่ยนแปลงก็มี อะไรอยู่เดี๋ยวดูก่อนครับ นี่ครับ ไอเกียร์ฝากที่มันเป็นแบบนี้ ที่เราแปลงนะ คือแต่ก่อนเขาใช้ไอ้ลมยิงครับ นี่ตัวช็อปยิงปักปักใช้ระบบลมเลย แต่เราแปลงครับแปลงแบบสายเลย ไม่ต้องรอลมครับนี่คือยกได้เลย เนี่ย ดีคนละอย่างครับลมก็สบายคนขับก็ยิงปักได้เลยแต่อันนี้ก็สบายเหมือนกัน ถ้าเราวางถูกตำแหน่งสายมันก็เบาครับมันก็ไม่แข็ง รอแค่ลมนิดเดียวก็เหยียบคลัตช์ได้ก็ยกได้เลย นี่ตัวนี้ หรือฉุกเฉินลมไม่มีมันก็ เหยียบได้ครับ ไม่ต้องเหยียบก็ได้ก็คือเรา ดับเครื่องแล้วก็ดึงไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องยกเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้แปลงครับเมื่อวาน เจ็บมือเลยหยุดครับว่าจะแปลงตัวนี้มองเห็นไหมครับ นี่ รูไม่ตรงกัน ปั๊มคลัตช์ ไม่ตรง โอ้ต้องแปลงหลายอย่างครับ ก็จะรอดูว่ามันจะลงตัวไหม คันนี้ FC4J ครับ ว่าจะใส่เกียร์ได้คล่องไหม ของเก่าก็ ว่าจะเอาไปซ่อมที่โคราชครับซ่อมเก็บไว้ มันแค่ เนี่ยมันแค่เกียร์5หลุดเกียร์6ก็ติดบ่อยครับ ไม่รู้ยังไง เนี่ยพวกลูกปืนนี่ก็หลวมครับลูกปืนหน้านี่ แคลกคลอกแคลกคลอกอยู่ ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะ นี่หลวมแล้ว ลูกปืนหลวม ก็แต่เกียร์ลูกนี้ฟิตครับ ฟิตเปรี้ยเลย แต่เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนใช้ เกียร์ อีตันครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนใช้อีตัน เลยแบ่งกันใช้ครับ ผมก็มาก็ เอามาวางเลยก็แปลงแผ่นคลัตช์ ใหม่ ลูกปืนใหม่ครับ ก็พวกนี้ก็ ใช้ได้ด้วยกันเลยนี่ พวกเพลาพวกอะไรนี่ FC4J นะครับนี่ ปกติ6สูบมันจะมีแท่นเกียร์ตรงนี้แท่นเครื่อง ตรงนี้แต่อันนี้ไม่มีนะครับต้องใช้ตรงนี้ขึ้นเลย นี่อันนี้กอดไว้เลยกอดไว้ข้างบนเลย นี่ครับเราแปลงขาใหม่นี่ล็อกแท่น ต้องใช้การแปลงครับ คอยดูครับว่าจะจวดไหมวิ่งงานหลังสงกรานต์นี้ กับ FC4J เราครับ นี่ FC4J ครับ วันนี้ก็ ลูกชายก็ไปเล่นสงกรานต์ครับ ก็ให้ปล่อยเขาไปเล่นก่อนครับเป็นเด็กน้อย โอ้โหก็เปลี่ยนซิลกระบอกเรียบร้อย พร้อมจวดแล้วแต่ยังไม่ล้าง เปลี่ยนซิลอาร์มกับกระบอกตัวยกครับ ไม่มีเยิ้มแล้ว แห้งสนิท ส่วนมาร์คไฟก็อยู่หน้างานครับไม่ได้ย้ายมา ทำจนสงกรานต์แล้วรถเยอะแล้วก็ไม่ย้ายมาครับไว้หน้างานเลย เดี๋ยวไปขุดงานชั่วโมงให้เขาสัก2 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ